สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ครูนุ่นมามอบหมายงานในวันที่ 30 สิงหาคมนะคะ ใน exercise หน้าที่ 53 นะคะ grammar ก็คือ he's tired นะคะ เป็นการ grammar ก็คือใช้คำว่า he's หรือว่า she's นะคะ แล้วบอกว่ารู้สึกอย่างไรนะคะ Activity 1 look and match say look คือการดู match แปลว่าจับคู่นะคะ say คือให้พูด ให้เด็กๆ look คือให้ดูรูปภาพ จากนั้นให้ match จับคู่กับประโยคนะคะ ว่าตรงกับประโยคไหน say คือให้พูดนะคะ เวลาจับคู่เสร็จแล้วก็ให้เด็กๆพูดคำศัพท์หรือว่าประโยคนี้ด้วยนะคะ อย่างเช่น ข้อที่ 1 number one เขารู้สึกว่าเหนื่อยใช่ไหมคะ ง่วงเหนื่อยเพลียนะคะ เขาก็โยงเส้นจับคู่ตรงคำว่า he's tired he's tired แปลว่าเขารู้สึกเหนื่อยนะคะ หรือว่าอ่อนเพลีย ต่อไปมาดูเลยนะคะคำศัพท์ที่ครูนุ่นจะให้เด็กๆพูดตามครูด้วยนะคะ มันช่วยเด็กๆได้นะคะคำศัพท์ที่ครูพูดนี่นะ ไปเลย he's cold เขาผู้ชายหนาว หรือว่าเขาผู้ชายรู้สึกหนาว ต่อไปค่ะ He's hot เขาผู้ชายรู้สึกร้อน She's sad. เขาผู้หญิงรู้สึกเสียใจ She's happy. เขาผู้หญิงรู้สึกมีความสุข He's tired. เขาผู้ชายรู้สึกเหนื่อย She's hungry. เขาผู้หญิงรู้สึกหิว เอาละค่ะเด็กๆ ไปฝึกทบทวนคำศัพท์นะคะ แล้วก็พูดตามแปลให้ได้ด้วยนะคะ แล้วจับคู่ให้ตรงกับข้อความหรือว่าประโยคให้ถูกต้องพร้อมกับระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอมาให้คุณครูนุ่นดูด้วยเวลาเด็กๆอ่านประโยคเหล่านี้นะคะสำหรับวันนี้ครูนุ่นมีเพียงเท่านี้ค่ะ See you next time. Goodbye.